สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ 21 สิงหาคมนะครับกับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะ ทำการบวชวันที่ 22 นะครับนี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่าหรือจะมีคลิปพรุ่งนี้ทิ้งท้ายก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับยังไงก็ตามวันนี้ข่าวน่าสนใจมากมายนะครับอัปเดตติอาโก้รวมไปถึงสื่อดัชนะครับออกมาแฉเลยว่า คูมันเนี่ยเป่าหูไวจ์นัลดุมแล้วว่า อย่าต่อสัญญากับหงส์แล้วเดี๋ยวรอมาจอยที่บาร์ซ่ากันรวมไปถึงเรื่องราวโปรแกรมที่คลอดออกมาลิเวอร์พูลโปรแกรมโหดมากมียังไงบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาถ่าย123ยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามแอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยรวมไปถึง Liga 911 นะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดนะครับมีระบบสร้างรายได้นะครับด้วยลิงก์รับทรัพย์นะครับค่าคอมสูงสุด 1% สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากเอาไว้ด้วย มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้นะครับ นะ เริ่มต้นกันที่ โปรแกรมการแข่งขันก่อนเลยกันเลยนะครับเมื่อวานนี้พรีเมียร์ลีกนะครับประกาศโปรแกรมการแข่งขันของทุกทีมเลยนะครับ20 ทีมในพรีเมียร์ลีกออกมาแล้วของลิเวอร์พูลเราเอง ก็ครบแล้วเหมือนกันทั้ง38นัด สิ่งที่โปรแกรมออกมา โอ้โหผมว่ามันก็คละกันแหละแต่ต้นซีซั่นของเราเนี่ยเอาสัก3เดือนแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3เดือนแรกเราเตะ10นัดและ10นัดแรกของเราเราดูนะครับเราเจอใครบ้างเดือนแรกเลย12 กันยายนเนี่ยเราเจอลีดยูไนเต็ด นะครับน้องใหม่เลื่อนชั้นขึ้นมาจากนั้นเจอเชลซีอาร์เซนอลต่อเลยครับ เล่นเกมเยือนเชลซีแล้วก็เล่นเกมเหย้าเจอกับอาร์เซนอล เดือนตุลาคมต่อเนื่องมาเลยครับมีเจอแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันเมอร์ซี่ไซด์เจอตั้งแต่ นัดที่5นะครับจากนั้นเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็เวสต์แฮม ส่วนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเจอแมนซิตี้แล้วก็เลสเตอร์แล้วก็รวมไปถึงไบรตัน เท่ากับว่า3เดือนแรกเนี่ยเราเจอทีมที่เป็นทีมใหญ่ถึง3ทีมนะครับถ้านับเลสเตอร์ด้วยก็เป็น4ถ้าเราจะนับนะ ถ้านับเอเวอร์ตันว่าเป็นกึ่งๆใหญ่เป็นดาร์บี้แมตช์เป็น5แล้วก็ยังมีทีมยากๆอย่างเชฟฟิลด์อะไรเงี้ยคือโปรแกรมต้นซีซั่นเรายากมากแต่จริงๆทุกทีมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเราคิดในอีกตรรกะหนึ่ง เรายากต้นซีซั่นมันแสดงว่าหลังจาก10นัดแรกผ่านไปเราก็จะง่ายขึ้นนะโปรแกรมอ่ะ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไปแต่ละทีมก็คละกันออกไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมเนี่ยนอกจากความยากแล้วเราก็ ได้ยินเจนเขาพูดอยู่ใช่ไหมครับว่าซีซั่นนี้ นะ ดูทรงแล้วจากการที่มันเกิดโควิดเนี่ย ทำให้โปรแกรมมันจะถี่มากๆเจนเขาบอกว่าอาจจะเป็นซีซั่นเดียวในอาชีพของเขาเลยที่ มีการ rotation ผู้เล่นมากที่สุดเลย เพราะอะไรเราลองมาดูโปรแกรมที่มันจะมาคั่นก่อนหรือว่าหลังที่เล่นเกมลีกก็คือจะมีแชมเปี้ยนลีกมา นั่นมันสำคัญมาก อ่ะหลังจากเล่นแชมเปี้ยนลีก matchday แรกเนี่ยนะครับรอบแบ่งกลุ่ม matchday แรกลิเวอร์พูลจะเจอกับเชฟฟิลด์ เห็นไหมมันจะมีโปรแกรมที่เจออยู่เล่น matchday ที่ 2 ของ UCL เจอหลังจากนั้นเจอเวสต์แฮม เล่นกลางสัปดาห์เจอ matchday ที่ 3 ของ UCL หลังจากนั้นเจอแมนซิตี้เป็นเกมยากครับ เล่น matchday ที่ 4 หลังจากนั้นเจอ ไบรตันครับแมตช์ที่ 4แชมเปี้ยนลีกเสร็จแล้วเจอไบรตัน แมตช์แชมเปี้ยนลีกแมตช์ที่ 5 เสร็จเจอวูฟแฮมตันและแมตช์แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ที่ 6 เสร็จเจอฟูแล่ม เนี่ย มันเลย เราเลยย้อนกลับไปที่คำพูดของเจอร์เก้นคล็อปป์ที่เคยพูดว่ามันจะต้องมีการ rotation แน่นอนซีซั่นนี้ ไม่ต้องกลัวบางคนมองว่าไอ้คนนู้นคนนี้คนนั้นย้ายมาหรือตัวสำรองจะไม่ได้รับโอกาสปีนี้จะได้รับโอกาสมากขึ้นมันเป็นไปตามที่โปรแกรมมันถี่มากๆด้วยความที่โควิด -19 มันมามันทำให้เวลามันเหลือน้อยอ่ะมันต้องเร่งเตะเร่งเตะเร่งเตะนะครับก็อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วยังมีรอบ16ทีมอีกรอบ16ทีม หลังจากเตะรอบ16ทีมเสร็จนะครับ นะ ก็จะเจอกับไม่เอเวอร์ตันก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในช่วงเลก2รุ่นแล้วนะ หรือเลกที่2ไม่เจอเชลซีก็วูฟแฮมตันอีก โอ้แล้วนี่ยังไม่รวมโปรแกรมบอลถ้วย FA คัพลีกคัพอีกนะครับ ดังนั้นโปรแกรมปีนี้ถี่กันทุกทีมหนักกันทุกทีมแหละครับแต่ก็แค่จะบอกให้เรารู้ไว้ก่อนว่า ปีนี้เนี่ยต้อง rotation กันมันแหละนะครับส่วนไวจ์นัลดุมเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเว็บไซต์อย่างเป็นทางการโดยบอกว่าแน่นอนผลการจับสลากออกมามันดูแล้วมันไม่ง่ายเลยนะคู่แข่งมันดูยากมากซึ่งมันก็เหมือนกับปีแรกที่เขาย้ายมาลิเวอร์พูลนั่นแหละปีนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นในบ้านเลยในช่วงหลายๆนัดแรกเพราะว่าตอนนั้นแอนฟิลด์ยังสร้างไม่เสร็จก็เลยไปเล่นเกมเยือนหลายนัดมากยากมากแต่นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่ยังไงก็ตามเราต้องเตรียมตัวแล้วก็รับมือกับมันเราก็แค่ต้องพยายามเก็บผลการแข่งขันที่ดีที่สุดในแต่ละเกมออกมาให้ได้ นะครับ นั่นคือสถานการณ์ที่เราต้องรับมือกับมันให้ได้นั่นแหละต้องเตรียมตัวให้พร้อม นะครับ ส่วนอาเดรียนจริงๆอาเดรียนก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าโอ้แต่ละคนก็นั่งเช็คมือถือกันพอโปรแกรมออกมาแล้วแต่ละคนก็รู้สึกตื่นเต้นว่าเฮ้ยมันกำลังจะมาแล้วอ่ะพรีเมียร์ลีกนะเราก็ต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ พูดถึงโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเนี่ยในสัปดาห์แรกแน่นอนนะครับเราเนี่ยเจอกับลีดยูไนเต็ดใช่ไหมวันเสาร์ที่12กันยายนน่าจะเสาร์นะขอเช็ค ปฏิทินหน่อยใช่ครับของเราเตะวันเสาร์ที่12กันยายนนะครับเจอลีดยูไนเต็ดแต่ว่ามี2ทีมใหญ่นะครับที่ถูก เลื่อนโปรแกรมให้ไม่ต้องแข่งสัปดาห์แรกนั่นก็คือแมนยูไนเต็ดเจอกับเบอร์ลี่ แล้วก็รวมไปถึงแมนซิตี้เจอกับแอสตันวิลล่า2ทีมนี้โดนเลื่อนโปรแกรมไปก่อนเพราะ2ทีมนี้เล่นในศึกยูโรปาลีก แล้วก็แชมเปี้ยนลีกรอบลึก มันทำให้ได้วันพักน้อยกว่าทีมอื่นเขาก็เลยขอพักเพิ่ม1สัปดาห์ได้ นะ2ทีมนี้ไม่ต้องเล่นนัดแรก หมายถึงไม่ต้องเล่นนัดแรกไม่ใช่เลื่อนโปรแกรมนัดแรกไปเตะตอนไหนไม่ทราบนะครับแต่แน่นอนต่อให้เลื่อนนัดแรกไปมันก็จะไปเตะถี่ในที่หลังอีกมันก็ค่าเท่ากันแหละนะครับแต่แค่เขาให้2ทีมนี้ได้วันพักเพิ่มมาหน่อย เพื่อให้มีความเท่าเทียมกัน มาดูกันที่ภาพซ้อมนะครับวันนี้ก็มีอัปเดตในทุกๆวันนะครับเว็บไซต์เป็นทางการของลิเวอร์พูลอัปเดตตลอด ก็เหมือนเดิมภาพยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนยังคงซ้อมกันตามปกติโค้ชมีการพูดคุยกันนู่นนี่นั่นภาพนะครับ นะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิมนั่นคืออะไร สิ่งหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิมคือเลี้ยวยังคงไม่เห็น ดีวอกโอริกี้ในคลิป นั่นหมายความว่า ดีวอกโอริกี้ อาจจะติดโควิดหรือเปล่าเพราะทำไมหายไปจากภาพการซ้อม 3-4 วันติดแล้วดังนั้นทฤษฎีที่เราเคยตั้งกันไว้คงมีความเป็นไปได้สูงแล้วล่ะนะครับ นะ เกี่ยวกับเรื่อง pre-season เนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ออสเตรียถูกไหมครับอยู่ในเมืองซาวบวกนะครับ ก็แต่ว่าล่าสุดเนี่ยรัฐบาลอังกฤษนะครับมีการ บอกว่า มีการเปลี่ยนกฎเพิ่งใส่ชื่อออสเตรียเป็นหนึ่งในประเทศที่ถ้าไปแล้วกลับมาต้องกักตัว14วันอ้าวแล้วอย่างนี้หลายคนคงสงสัยว่าอ้าวแล้วจะกระทบกับ ลิเวอร์พูลไหมเนี่ยถ้ากลับ มาอังกฤษแล้วต้องกักตัว14วันแต่ว่ามันเป็นกรณีพิเศษครับของลิเวอร์พูล แม้ว่ารัฐบาล อังกฤษเพิ่งจะใส่ประเทศออสเตรียเป็นหนึ่งในประเทศที่ถ้ากลับมาต้อง ให้พัก14ให้กักตัว14วันก็ตามนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเราได้ทำการ ยื่นเรื่องขอไปยังสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA เรียบร้อยแล้วซึ่งทาง Sky Sport สื่อดังของอังกฤษ บอกว่าไอ้คำขอนั้นมันได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วซึ่งมันเหมือนเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งไม่ต้องกักตัว14วันนะครับอ่ะนี่ก็คือ ข่าวที่นำมาอัปเดตกันนะครับไม่ต้องกังวลนะ ทีนี้ มาดูเกมที่เรากำลังจะเตะในวันเสาร์นี้ผมบวชวันเสาร์แต่ผมคงไม่ได้ดูเกมนี้แน่นอนนะครับ นะ ก็คือ โมฮัมเหม็ดไม่ใช่โมฮัมเหม็ดซาร่าผมเห็นซาร่าแล้วพูดถึงซาร่าเลยไม่ใช่นะครับ จะเป็นเกมอุ่นเครื่องระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับซาบวกแต่ว่า ไม่ใช่สิเจอกับซาบวกอ่ะวันที่25นะเจอกับสตุตการ์ด22แล้วก็เจอกับซาบวกอ่ะคือวันอังคารที่25วันอังคารที่25เนี่ยเขาเชื่อว่าจะมีแฟนบอลเข้ามาในสนามได้1,000 กว่าคน นะจะมีแฟนบอลกว่า1,000 กว่าคนที่ได้เข้ามาชมในเกมที่ออสเตรีย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ลิเวอร์พูลจะมีแฟนบอลเข้ามาดูในสนามเป็นเกมอุ่นเครื่อง1,000 กว่าคนจากความจุเกือบ 30,000 เรียกได้ว่าแค่เข้ามาแล้วคงนั่งห่าง กันมากๆเลย Social Distancing นะครับ นะเป็นการเริ่มต้นนะครับ ทีนี้มาดูตลาดซื้อขายกันบ้างนะครับสิ่งที่เกิดไว้บนพาดหัวนะครับวันนี้ข่าวใหญ่นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับโรนัลด์คูมันแล้วก็ทางจอร์จินโญ่ไวนาดุมที่มีข่าวเชื่อมโยงกันนะครับโดยสื่อที่รายงานต้นฉบับเลยนะครับมาจากสื่อทางฝั่งดัชนะครับ สื่อทางฝั่งฮอลแลนด์ โดยนี่พาดหัวเลยครับสื่อเนี่ยเขาชื่อ AD นะครับ จริงๆมันชื่อย่อมาจากอีกอันหนึ่งผมลืมมันย่อมาจากอะไรวะ เอาเป็นว่าเป็นสื่อ ในฮอลแลนด์โดยสื่อฮอลแลนด์บอกว่า โรนัลด์คูมันนะครับล็อกเป้าเลยครับเล็งไปที่จอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุมนะครับที่จะ ดึงมาสร้างขุมกำลังใหม่ให้กับบาร์เซโลนาในยุคของเขา ในยุคการคุมทีมของเขา นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ เราทราบกันดีถึงสถานการณ์ของไวจ์นัลดุมที่เหลือสัญญาปีเดียวและยังไม่สามารถต่อสัญญากับทีมได้ไม่ต่อสัญญาออกไปเหลือเพียงแค่ปีเดียวแล้วก็กำลังใกล้จะอายุ30ในช่วงปลายปีนี้นะครับ สิ่งสำคัญคือสื่อเขาย้ำเลยครับว่าโรนัลด์คูมันเหมือนมีเสียงกระซิบนะครับว่า เริ่มบอกไปทาง ไวจ์นัลดุมแล้วว่าเฮ้ยเอ็งอย่าต่อสัญญากับลิเวอร์พูลนะเอ็งอย่าต่อสัญญาเดี๋ยวข้าจะเอาเอ็งเนี่ยมาเล่นร่วมกับแฟรงกี้เดยอง นะคือต้องการจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่เลยแล้วเป็น Dutch Connection นะครับ นั่นแหละนั่นคือแผนงานของทางโรนัลด์คูมัน มันแสบตรงที่ไม่รู้ว่าข่าวนี้จริงไม่จริงนะแต่ถ้าจริงเนี่ยแสบมากๆกับการที่ไปบอกว่าเฮ้ย เอ็งไม่ต้องต่อสัญญากับลิเวอร์พูลนะแล้วเดี๋ยวมาร่วมงานกันที่บาร์ซ่าเนี่ยจริงไม่จริงไม่รู้ทีนี้มาดูมุมวิเคราะห์กันบ้างครับวิเคราะห์จาก LFC Transfer Room นะครับเขาก็วิเคราะห์ให้ฟังถึงสื่ออย่าง AD นี่แหละว่า สื่อเนี้ย AD เนี่ย โดยปกติถ้าเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือด้วยนะเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือเลยเวลารายงานเกี่ยวกับ นักเตะทีมชาติฮอลแลนด์หรือเกี่ยวกับในแคมป์ทีมชาติฮอลแลนด์อะไรแบบเนี้ยแต่นี่เป็นครั้งแรกที่สื่อเนี้ยรายงานเชื่อมโยงกับนักเตะฮอลแลนด์ก็คือดัช ก็คือไวจ์นัลดุมไปเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล ดังนั้นเขาเลยยังไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะมันเป็นการจับโยงหรือเปล่าแต่ให้รอดูว่าหลังจากนี้จะมีแหล่งข่าวอื่นๆใดๆ อัปเดตเพิ่มเติมหรือไม่ถ้าเกิดเริ่มมีสื่ออื่นๆ อัปเดตไปในทิศทางเดียวกันว่าโรนัลด์คูมันสนใจไวจ์นัลดุม อันนี้แหละ เราค่อยมาฟันธงกันได้อีกทีหนึ่งแต่ทีนี้ทางฝั่งอังกฤษเองก็มีสื่อหนึ่งที่รายงานถึงนะครับนั่นก็คือ นี่ครับโรนัลด์คูมัน นะครับ ไม่ใช่สินั่นก็คือ Sky Sport ขออภัยนะสมาธิเริ่มหลุดนะครับ นั่นก็คือ Sky Sport สื่อดังของอังกฤษอย่าง Sky Sport นะครับก็บอกเช่นกันว่าโรนัลด์คูมันสนใจไวจ์นัลดุมจริงๆ ปลื้มชอบอยากได้มาร่วมทีมจริงๆแต่ณตอนนี้ถ้าพูดว่าณตอนนี้วันที่21สิงหาคมเนี่ยบาร์เซโลน่ายังไม่ได้เริ่มติดต่อมาหาลิเวอร์พูลหรือว่าติดต่อมาหาไวจ์นัลดุมแต่อย่างใด แต่สนนะสนแน่ๆเพราะรู้กันอยู่แล้วว่ารู้ศักยภาพกันอยู่แล้วในทีมชาติเนี่ยโอ้โหชอบใช้เลยครับใช้เป็นตัวรุกมิดฟิลด์ตัวรุกเติมขึ้นไปยิงแหลกเลยนะครับ นะ แล้วก็ สิ่งสำคัญคือเขาบอกว่า ถ้าเกิดบาร์เซโลน่า ถึงจุดหนึ่งยื่นข้อเสนอเป็นสัญญาที่น่าสนใจเข้าไปให้กับไวจ์นัลดุมพิจารณา โอ้โหเป็นเรื่องที่ เชื่อเหลือเกินว่าไวจ์นัลดุมเองก็คิดหนักเหมือนกันว่าจะย้ายออกหรือไม่แบบ มันก็เป็นความท้าทายใหม่นะครับ ทีนี้ มาดูอีกหนึ่งแหล่งข่าวนะครับเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ มาจากเมดิซ่าเลดดี้นะครับจาก Independent นะครับเนี่ยผมขอเปิดต้นฉบับให้ดูว่านี่ เมดิซ่าเลดดี้นะครับนักข่าวสายหงแดงสายหงของเรารายงานจริงๆใน Independent นะครับเนี่ยอันนี้คือต้นฉบับนะครับแต่มันอ่านค่อนข้างอ่านยากมันยาวก็เลยเอาที่ทาง This is Anfield เขาสรุปมาให้อีกทีหนึ่ง คือข่าวเขาเขียนถึง ติอาโก อัลคันทาร่านะ นั้นผมขอพูดถึงติอาโก อัลคันทาร่าเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวมันจะเชื่อมไปถึงไวนาดุม นะครับโดยเมดิซ่าเลดดี้เขาบอกว่า ยืนยันได้นะครับตอนนี้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลเรา สนใจ สโมสรลิเวอร์พูลเราสนใจติอาโก อัลคันทาร่าจริงๆนี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่ออกมาจากปากนักข่าวสายหงแดงที่อยู่ฝั่งอังกฤษว่าสนใจ แบบเต็มๆเลยแล้วเมดิซ่าเลดดี้บอกว่า ลิเวอร์พูลเราเองได้มีการไปพูดคุยกับแคมป์หรือว่าฝั่งผู้ดูแลหรือว่าฝั่งเอเย่นของทางติอาโก อัลคันทาร่าไปแล้ว ตัวนักเตะอยากย้ายมาลิเวอร์พูลตัวลิเวอร์พูลเองก็สนใจนี่คือครั้งแรกที่ยืนยันจากนักข่าวสายหงแดงนะครับ นะแต่ปัญหาไม่ใช่เรื่องการเงินอย่างเดียวการเงินอาจจะส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ factor biggest factor หรือปัจจัยหลักเพราะว่ามาโก้กูยิต และแฮร์รี่วิลสันเอง พวกนี้ถูกพร้อมที่จะขายอยู่แล้วแต่นี่ยังไม่รวมมิดฟิลด์อีก7คนที่อยู่ในทีมที่เป็น senior นะครับแล้วเขาบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปเองก็ยังไม่มีความคิดที่ว่าจะปล่อยใครออกไปต้องการที่จะรั้งทั้ง7คนที่อยู่กับทีมต่อไปที่เป็นมิดฟิลด์ senior ของทีม แต่ว่า2คนนี้แฮร์รี่วิลสันกับมาโก้กูยิตเนี่ยจะขายแน่ๆถ้าได้เงินตามที่ต้องการคือคนละ20ล้านนะครับ นะทีนี้7คน ลิเวอร์พูลเราจะไม่ซื้อเตียโก้แน่ๆถ้า7คนยังอยู่ครบมิดฟิลด์เราแต่ถ้าปล่อยไปคนหนึ่งถึงจะ มีการซื้อ เตียโก้เข้ามาได้ แต่ณตอนนี้ดูสถานการณ์แล้วไม่มีใครที่มีความใกล้เคียงที่จะย้ายออกเลยนอกเสียจาก ไวนาดุมที่เหลือสัญญาปีเดียว แม้ว่าเจนคอปก็ยัง happy กับไวนาดุมก็ตามแต่แบบสัญญาเหลือปีเดียวอะ แล้วเลดี้ก็โน้ตไว้อย่างหนึ่งก็คือต้องพอคูมันถูกแต่งตั้งเนี่ยมันทำให้ความเป็นไปได้เกี่ยวกับการย้ายไปบาร์ซ่ามันเริ่มมีมากขึ้นและสิ่งสำคัญคือ ตัวไวนาดุมเองก็คง พูดยากว่าจะปฏิเสธความท้าทายใหม่หรือเปล่าก็คงอาจจะไม่ปฏิเสธถ้ามีความท้าทายจากบาร์ซ่าเข้ามานะครับ ดังนั้นตรงนี้เมดิซ่าเลดี้ก็โน้ตไว้เหมือนกันว่าไวนาดุมเองก็อาจจะไม่ปิดโอกาสในการไปหาความท้าทายใหม่กับบาร์เซโลนา เอาละทฤษฎีนี้ผมว่ายังคงต้องตามกันต่อน่าเสียดายอย่างยิ่งที่คือ ผมอาจจะไม่ได้อยู่ตามข่าวเหล่านี้ต่อในช่วง7วัน8วันหลังจากนี้ที่ผมไปบวช ก็ขออภัยไว้อย่างยิ่งก็ ลองติดตามทางช่องทางอื่นแล้วกันหรือในแฟนเพจ Facebook เนี่ยเดี๋ยวผมฝากแอดมินชูฉายโพสต์ใน Facebook แฟนเพจของผมก็ไปติดตามในนั้นก่อนแล้วกันอีกหนึ่งนักข่าว ราฟาเอล ฮงนิกสไตน์นะครับนี่คือโค้ชนักข่าวของทางฝั่งเยอรมนีก็ยืนยันว่าเฮ้ยที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคหรือว่าสกายสปอร์ตปฏิเสธว่าลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจติอาโก้เนี่ย ไม่รู้ละแต่มันขัดกับแหล่งข่าวของเขาแหล่งข่าวของเขาบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงๆและจะกลับไปเจรจากลับไปเริ่มพูดคุยกับทางบาเยิร์นเนี่ย หลังจากศึกแชมเปี้ยนลีกดังนั้น ทุกสื่อทุกนักข่าวที่น่าเชื่อถือรายงานตรงกันแล้วว่าลิเวอร์พูลเราสนใจติอาโก้มีแค่เอ็กโคเท่านั้นที่บอกว่าไม่สนใจ นั่นก็คือสิ่งที่ค่อนข้างงงงวยและต้องติดตามกันต่อไปมาดูสีสันทิ้งท้ายกัน2เรื่อง เรื่องแรกมาดู ทางด้านล็อบเรนนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ไว้หลายเรื่อง กับสื่อนะ เปิดเผยถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง ตอนปีแชมเปี้ยนลีก 2018 ที่เราแพ้เรอัลมาดริดที่เราน่าจะจำกันได้นะครับรามอสหักแขนซาร่าเนี่ยนะครับ ล็อบเรนก็บอกว่าถ้าถามเขาเหรอว่ารามอสตั้งใจทำให้ซาร่าเจ็บไหมเขาเชื่อว่าเป็นไปได้ดูทรงแล้วเป็นไปได้ที่รามอสจะตั้งใจทำให้ซาร่าเจ็บ ลูก้าโมดริชเนี่ยพยายามเข้ามาบอกว่า มาบอกล็อบเรนว่าเฮ้ยแมวน่ะอย่าไปอะไรกับรามอสเลยนะครับ ล็อบเรนก็บอกว่าล็อบเรนก็คิดในใจว่ากูไม่สนหรอกนะครับ แล้วก็เขาก็อาศัยหาช่วงเวลาที่มันเนียนๆเหมาะๆแถมศอกใส่รามอสไปทีนึงก็คือแบบเอาคืนให้เพื่อนอะล็อบเรนบอกผมเอาคืนให้เพื่อนยัดศอกเข้ากกหูไปทีนึงไม่รู้ว่าใช่ภาพนี้ไหมแต่ว่าเขาบอกผมมาตั้งใจยัดศอกให้เขาไปเลยแล้วแบบก็คือเป็นการเอาคืนให้กับซาร่านั่นแหละนี่คือการเปิดเผยจากล็อบเรนเองเลยนะครับ นะเขาบอกว่าและการเสียซาร่าในเกมนั้นมันเป็นอะไรที่ การสูญเสียมหาศาลที่ทำให้ เป็นถึงความพ่ายแพ้ได้เลยในเกมนั้นๆนะครับ ส่วน โรเบอร์สันนะครับก็ทำคลิปน่ารักน่ารักนะครับส่งไปให้กับเด็กที่กำลังเข้าสู่การรักษาโรคมะเร็งใน step ที่ 4 แล้วก็ step สุดท้ายนะครับเด็กคนนั้นชื่อว่าไอซี่นะครับซึ่งอยู่ในโครงการของจอห์นโอไบรไม่รู้ว่าอ่านว่าโอไบอันหรือโอบายไม่รู้นะของสกอตแลนด์ ซึ่ง เด็กคนนี้กำลังเข้ารับการรักษาใช่ไหมครับ ทางองค์กรเนี้ย หรือว่ามูลนิธิเนี้ย foundation เนี้ยเขาติดต่อมาหาโรเบอร์สันให้อัดคลิปให้หน่อยโรเบอร์สันก็อัดให้ว่าเอ้ยหวัดดีไอซี่นะคุณกำลังต่อสู้กับโรคร้ายนี่อยู่นะแล้วผมทราบมาว่า เจ้าหนูเนี่ยเป็นแฟนเซลติกแล้วก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยยอดเยี่ยมมากนะก็ขอให้ต่อสู้นะครับขอให้ต่อสู้กับการรักษาขอให้ หายเร็วๆขอให้ใช้ชีวิตได้อย่างยืนยาวขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เจอกัน we will see soon นะครับเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ you will not walk alone นะครับก็ประมาณนี้เป็นก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหนูนี้ด้วยนะครับสู้ๆนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกด Subscribe ในช่องของผมนะครับ YouTube โคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage ใน IG ในช่องทางต่างๆก็ติดต่อติดตามได้ติดต่อโฆษณาได้เช่นกันแต่ว่าถ้าช่วงที่ผมบวชผมไม่ตอบก็ขออภัยนะครับหรือถ้าตอบ มันก็ตอบยากนะครับเอาเป็นว่า บอกไม่ได้จริงๆนะครับผมบวชประมาณ 7-8 วันนะครับ นะ แล้วก็ ฝากกด ฝากไปแล้วสปอนเซอร์ด้วยนะครับ Liga 911 เว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บแล้วก็ Premium Craft Pizza นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ